หนึ่ง โดยวัดนั้นบอกว่า จะได้เครื่องราชลาภรณ์ เมื่อ ถึงเวลาก็ได้มาจริงๆแต่บัดนี้ถูกยึดกลับไปหมดแล้ว พ่อเสียใจเป็นอย่างมาก เลยไม่ว่าวัดไหนวัดไหนมาเรียอะไรไม่เอาหมด
เออ
บอกเรื่องบุญเลิกกันเทเพราะถูกยึดเครื่องราชไป
ก็แล้วกัน อ๋อเลย
อารมณ์ของคุณพ่อเป็นอย่างนี้ลูกเกรงว่าจะเกิดโทษเกิดบาปเกิดกรรมก็อยากจะมาขอคำแนะนำจากหลวงพ่อเพื่อไปแก้คุณพ่อที่บ้านสักครั้งเถิดเจ้าค่ะ
นี่ฉันสั่งให้ยกทรงแก้กางเกงนะ ให้แก้คนอื่นจะแล้วไหมล่ะ
ครับครับ
เอางี้ดีกว่าเวลาที่ใจท่านไม่สบายนะ
ไม่สบายครับ
ปล่อยไปก่อนค่อยๆไปนะ
อ๋อ
ค่อยๆคุยกันเวลาที่ใจไม่สบายอย่าเพิ่งไปแก้แก้จะกลุ้ม
ครับ นั่นก็ก็ปล่อยไปก่อนงั้นฮะ
ปล่อยไปตามปล่อยไปก่อน
ที่จริงถ้าหากว่าใช้ท่าทรงอิสริยาภรณ์นี่ไม่มีปัญหาเลย
อย่างยกทรงใช้ใช่ไหม
ครับครับ
เต็มอกไม่มีเรื่อง
โอ้โหแจ๋วเวลาเวลาไปไหนตกรถตกลาก็อันละร้อยละร้อยก็พอได้
ร้อยไม่ไปแค่เอาห้าสิบก็ยังได้อ่า
เกิดได้ได้ ครับแต่ก็เห็นใจนะ หลวงพ่อเจ้าขา คือว่า เอ่อจะถามเกี่ยวกับเรื่องการขนย้ายข้าวของขึ้นบ้านใหม่ ว่าควรจะดูฤกษ์แบบไหนแล้วเอาอะไรออกไปก่อนเอาอะไรเข้าทีหลัง ในฐานะลูกเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อถ้าไม่ทำตามที่เขาว่าจะมีปัญหาหรือเปล่าเจ้าคะ
เขาว่ายังไงอ่ะ
ไอ้ที่คำแนะนำก็คือว่าเวลาจะขึ้นบ้านใหม่ก็จะต้องบางคนชาวพุทธก็ต้องเอาพระพุทธพระพุทธรูปเข้าก่อนบางคนก็บอกว่าต้องเอาอะไรจูเอี้ยะเข้าก่อนทีนี้เขาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อว่าถ้าไม่ทำตามนั้นจะมีปัญหาไหม
ก็ ก็ไม่มีปัญหา
ไม่ไม่ไม่มีครับ
ถ้าเราไม่สนใจก็ไม่มีปัญหา
โอ
คือ้ว่าถ้าทางที่ดีนะเอาพระพุทธรูปไปก่อนนะดี
ครับ พระพุทธรูปเข้าบ้านก่อนนะ
เป็นมงคลใหญ่ฉันใช้แบบนั้นนะ
อ๋ออ๋อ
ฉันใช้ฉันแบบนั้นนะ
อ๋อว่าหลวงพ่อจะเข้าบ้านบ้านก็ต้องพระพุทธรูปนำหน้าก่อน
เข้าบ้านไม่เอาเอาพระสงฆ์นำหน้า ถ้าเข้ากุฏิ
อ๋อ
ถ้ากุฏินะถ้ากุฏิถ้าจะย้ายห้องใหม่ฉันเอาพระพุทธรูปไปก่อน
ครับครับ ครับครับเอ่อววิธีที่จะเอาเข้าไปนี่หลวงพ่อต้องต้องพูดอะไรนิดนิดหน่อยเปล่า
ก็ต้องพูดมากหน่อย
โอ้โห
นึกว่าหลวงพ่อเจ้าคะหลวงพ่อเจ้าคะกรุณาฉันเถิดตามมีตามเกิด ไม่ต้องนึกตามชอบใจ
ครับครับครับ
ใจ
อ๋อไม่เจ้าเจ้าข้าเจ้าขาเลยนะ ครับครับก็เป็นนั้นว่าพระพุทธรูปเข้าบ้านก่อนดีแล
ใช่ใช่ใช่เป็นมงคลใหญ่นะ
เป็นมงคลใหญ่ครับครับ กราบเท้า พ่อท่านที่เคารพนี่ปากใต้มั้งพ่อท่านเนี่ย
ใช่ใช่
อ่า ลูกมีความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องพี่ชายเจ้าค่ะคืออย่างนี้ ลูกเป็นหนี้พี่ชายเขาไว้แต่ก็ยังไม่ได้ชำระบัดนี้พี่ชายตายไปแล้ว ลูกมีความไม่สบายใจอยากจะชดใช้ก็ไม่รู้จะทำวิธีไหนขอความเมตตาหลวงพ่อช่วยแนะนำวิธีใช้ในชาตินี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ
เอางี้จ้ะ
ครับ
ทายาทเขามีไหม ถ้าเขามีลูกลูกสาวลูกชายและภรรเมีย
โอ้ พระพระหลวงเมีย
เอาสองอย่างควบกันภรรยากับเมีย
ครับ โอ
ไม่งั้น้เดี๋ยวใครจะค้านเอา
ครับครับไม่ใช่
ถ้าภรรยาเขามีอยู่ก็ได้ทายาทเขามีนะ
ครับ
ให้กับทายาทเขาไปถ้าหาทายาทไม่ได้ก็เอาเข้าวัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลไม่ให้ ที่ต้องเขาไม่มีทายาทจริงๆนะ
โอ้ ครับครับครับ
อ่าทางนั้นนะ
เออก็มันเวลาล่วงมาต้องสองสามปีนี่จะต้องเพิ่มอะไรดอกบงดอกเบี้ยอะไรเปล่า
โอ้ เรื่องเพิ่มไม่ต้องห่วงถ้าจะเพิ่มเท่าไรไปส่งไปวัดท่าซุงเจ้าของนี่ไม่ต้องห่วง แต่มันไม่จำเป็นสุดแล้วแต่เรานะ
<laughs> ครับครับ
แล้วแต่เราเอางี้ดีกว่าสัญญาเดิมกับเจ้าของเดิมมีไว้อย่างไง
ยังไงก็ อ๋อ
ถ้าสัญญามีว่าตอนชำระดอกเบี้ยให้ก็ว่าไปตามนั้น
ครับครับ
ถ้าไม่มีสัญญาเดิมแค่ยืมเฉยๆส่งแต่ต้นก็ได้ถ้าเมตตาจะแถมก็ได้นะให้ทายาทเขานะ
ครับครับ แล้วก็ครับถ้าถ้าทายาทไม่อยู่ก็ถวายเป็นสังฆทานอะไรไปเลยงั้นนะ
ไม่ใช่ก็ลูกเขามี
ครับครับ
ถ้าลูกมีลูกสาวมีลูกชายมีภรรยามีอะไรเนี่ยเขาเป็นทายาทกันใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
ก็ให้กับเขาก่อนเพราะเขามีส่วนจะพึงได้
ครับ อ๋อครับ
จากถ้าหาไม่ได้จริงถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้ไปเลยแล้วสร้างอะไรก็ได้นะ
ครับ จะได้สบายใจนะครับครับแกกลัวไปเป็นควายชาติหน้าจะต้องไปรับใช้พี่
ใช่ใช่ใช่ ใช่นั่นที เวลานี้ควายเกิดกระบาก เขาส่งเขาลงเชือด
<laughs> ก็ครับครับครับ
เอาลอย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 นะจ๊ะ
กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพนับถือ กระผมได้ยินจาก ผู้อ้างตัวเป็นพระอรหันต์
เอาลอยลอยนะจ๊ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้มาบอกกับกระผมว่าพระศรีอริยะเมตไตรน่ะไม่มีแน่ถ้าจะมีก็มีแต่พระศรีอริยะไมตรีมาตรัสรู้ในอนาคตข้างหน้า ผมฟังแล้วก็งง ว่าไมตรีกับเมตไตรนี่นี่องค์เดียวกันหรือเปล่าครับ
ไม่รู้ว่าใคร
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครใช่ไหม
ใช่
เอออรหันต์
แต่ว่าถ้าตามบาลีเขาไม่ไตรนะ
โอ้
คนนี้ก็ค้างบาลีคงไม่ใช่อรหันต์หรอกเป็นกังหัน
อ๋อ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 หันเหมือนกันแต่คนละเป็นอะไรกังหันเหรอ
เลยเลยจ้ะ อ่าใช่ใช่ อ่าใช่ลมมาทางไหนหมุนไปทางนั้น
อ๋อ ครับครับครับ
เลยโดยจ้ะ
บางแห่งก็เรียกพระศรีอานนะ
ใช่
เอาละใช้ได้
เขาก็เรียกมานานที่อริยเมตไตรเขาเรียกมานานแล้ว
ครับครับ
ใช่ไหม
หลวงพ่อเจ้าขา น้องชายของลูกชื่ออนันต์วิโรจน์สกุล ตอนที่เขาตกจากเก้าอี้ก็ปรากฏว่าสมองบวม
อ่าเราจะเออ
ไม่มีความรู้สึกตัวด้วยประการใด แพทย์เช็คตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม่มีอะไรเลยเป็นปกติ หาหมอหาเจ้าดูเขาก็บอกว่ามีตัว บอกว่าอะไรให้ทำขันห้าเท่านั้นเท่านี้แต่ว่าเจ้าที่ลูกไปหานี่ถูกหน่อยเขาเรียกเจ็ดพันห้า
เลยจ้ะ
ลูกเลยคิดว่าจะเอามาถวายสังฆทานหลวงพ่อแทนขันห้าจะมีผลเท่ากันหรือเปล่าเจ้าคะ
นี่นะจ๊ะ มีผลต่างกัน
อ้าวจะต่างกันยังไงหลวงพ่อครับ
เพราะสังฆทานอานิสงส์เลิศ ไปเกิดกี่ชาติก็เป็นมหาเศรษฐี
โอ้โห
แต่ขันธ์ห้าเถิดชาติไหนก็มีแค่ห้าบาทห้าบาท
อ๋อขันห้าแล้วห้าบาทนะ
ใช่ใช่
ครับครับครับ
มันคนมันคนละอย่างอานิสงส์ไม่เหมือนกันนะ
แม่ ครับ ครับครับแหมเรื่องเจ้านี่ก็ยังว่านะ นี่ขนาดเมตตานะเจ็ดพันห้านะ
ยังดีไม่ใช่เก้าหมื่น
ครับ หลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง คือว่ากระผมน่ะเช่าที่บ้านเขาปลูกอยู่คืนหนึ่งนอนหลับไป
วางวางนี่ก่อน
เห็นยายแก่คนหนึ่งมาบอกว่ายายเป็นหนี้จำนองคนที่หลานเช่าอยู่สิบตำลึง
เอาเอาถังถังกันนะ
หลานของกระผมไม่รู้จะทำอย่างไรยายคนนี้มาเข้าฝันเรื่อยบอกว่าช่วยใช้หนี้เจ้าของที่ด้วยเถิดสิบตำลึง
เออเอาวันเจ้ามา
ก็มากราบเรียนถามหลวงพ่อว่าสิบตำลึงที่จะใช้หนี้ในสมัยปัจจุบันนี้นั้นจะมีผลช่วยให้คุณยายไปเกิดในที่ดีที่ชอบหรือเปล่าเจ้าคะ
เอสิบตำลึงสมัยคุณยาย
ครับ
นั่นทองคำหนักบาทละสิบหกบาท
โอ้โหเสร็จแล้วเงี้ย
อย่าเลยเอาสิบตำลึงปัจจุบันก็แล้วกัน
ครับครับครับ
ก็ถือว่าเอางี้ก็แล้วกัน
ครับ
เอาสตังมาวางไว้สิบบาทนะ
ครับครับ
ไปเก็บใบตำลึงมาสิบใบ
นี่นี่เขา
วางบนใบตำลึง
อ๋อ
ใบละบาทละบาทละบาท
ครับครับ
ใบละตำลึงตำลึง
นี่นี่สงสัยจะใช้สูตรตำราศรีธนญชัยแล้วเงี้ย
เอางี้แล้วกันใช้สิทธิ์ตำลึงปัจจุบันก็แล้วกันถ้าเอาเดี๋ยวเก่าแล้วหนักมากไม่จำเป็น
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
ยายบอกให้ชำระหนี้ใช่ไหม
ครับครับเป็นนี่เจ้าของที่เขาอยู่สิบตำลึง
อ๋อเจ้าของที่คงตายไปนานเป็นผีมั้ง
ครับ ครับ
อ๋อเจ้าของที่ดิน
ครับครับ
เขาก็ถามไม่ต้องถามเขาบอกว่าใช้หนี้แทนคุณยายสี่ตำลึงสี่สิบบาทบ้าไปเลยบางแล้วกลับมา
อ๋อ
อืมนี่ หมดเรื่องหมดราวไป
โอ้โหประหยัดไปเยอะเลยนะ
ใช่ใช่
ครับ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 เฮ้อก็แปลกเนี่ยนะ ก่อนจะตายก็ชำระหนี้ใช้หมดเรียบร้อยจะได้สบายใจฮะ อ่ากราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง
ใช่
อ่าลูกมีลักษณะประหลาดตัว คือในขณะที่ทำสมาธินั้นจะปรากฏว่า ตัวโยก
อ๋อ
แล้วก็น้ำหูน้ำตาไหล แล้วก็มีอาการคล้ายๆกับจะร้องไห้กลั้นไม่อยู่อัดก็ไม่ไหว ที่จะเรียนถามก็คือว่า จะเป็นเฉพาะเวลาทำสมาธิปกติแล้วไม่เป็นเลยเจ้าค่ะ ขอให้หลวงพ่อแนะนำวิธีแก้ไขในขณะที่จะเกิดเหตุนั้นด้วยเถิดเจ้าค่ะ
หมายดีนะ
อะไรดีครับ
เป็นเฉพาะเวลาทำสมาธินะ
ครับเป็นเฉพาะเวลานั้นนะ
ถ้าไม่ทำสมาธิเป็นด้วยต้องเข้าโรงพยาบาลนะ
อ๋อตอนนอกสมาธิต้องเข้าโรงพยาบาลเลย
ใช่ถ้าอยู่ในเกณฑ์สมาธิอย่างนั้นที่อาการของปีติ
โอ้
ปีติที่หนึ่งขนพองสยองเกล้า ปีติที่สองน้ำตาไหล ปีติที่สามร่างกายโยกโคลง
ครับ
ปีติที่สี่ร่างกายลอยบนอากาศปีติที่ห้ามีอาการซาบซ่านอันนี้เป็นอาการของปีติดีนะ
ครับครับ
น้ำตาจะไหลก็ตามร่างกายจะโยกก็ตามจิตใจเป็นสุขใช่ไหม
ครับ
ถึงไม่บอกฉันก็รู้ฉันเคยเป็น
โอ้หลวงพ่อนี่ก็เคยผ่านแบบ
มา เอาเอาทุกอย่างทั้งห้าอย่าง
โอ้โห
ครบถ้วนบริบูรณ์
อ๋อถ้าไม่ผ่านก็
ถ้าพุทธภูมิผ่านหมดสมัยนั้นยังอยู่ในเกณฑ์พุทธภูมินะ
อ๋อ
แล้วก็ผ่านนานเลยละเอียดมากต้องถอยหน้าถอยหลังก็อยู่นั่นแหละว่าจะเคลื่อนไปได้แต่ละองค์
ครับครับ อ๋อ
ก็ลงความว่าการอย่างนั้นไม่ใช่การชั่วเป็นความดีจิตเข้าถึงปีติ
ครับ
คือความอิ่มใจ ถ้าความอิ่มใจเกิดขึ้นสักประเดี๋ยวหนึ่งอารมณ์เป็นสุข พอเป็นสุขปั๊บจิตก็เยือกเย็นเวลานั้นเป็นฌาน
โอ
ดี
้
อย่าเป็นเฉพาะเวลาเจริญกรรมฐานถ้านอกเวลาเจริญกรรมฐานถ้าเป็นด้วยต้องไปโรงพยาบาล ถ้าเป็นเฉพาะเวลาเจริญกรรมฐานไม่ต้องไป
ครับครับ เอ๊ะในขณะที่น้ำหูน้ำตาไหลนั้นถ้าเกิดปุ๊บปั๊บตายขนาดนั้นนี่จะไปไปเกิดแบบ
เอานี่ก็ธาตุน้ำหูไหลไปนรกน้ำตาไหลไปสวรรค์น้ำหูแล้วมันมีที่ไหนอ่ะ มีแต่น้ำหนวก
อ้าว โอ้ โบราณก็ชอบพูดแหมน้ำหูน้ำตาไหลเลยอ๋อ
ใช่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 น้ำตาไหล
ครับครับครับ
ปีติที่สองเนี่ยอันนี้เป็นปีติสอง ถ้าจิตเข้าถึงปีติเนี่ยเรียกสวรรค์รู้ได้ตามชอบใจหกชั้นนะ
โอ้โหอันนี้สงขนาดนั้นนะ
ใช่ใช่
ครับครับ กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง น้องชายของลูกชื่อนายสมนึกนามสกุลว่าแดงศรี เป็นคนรับจ้างขับมอเตอร์ไซค์ในซอย ปรากฏว่าเมื่อไม่นานมานี้ขับไปสวัสดีกับ อะไรปิกอัพ ผลปรากฏว่า สลบสลายตื่นมาก็กลายเป็นคนอัมพาตทั้งเนื้อทั้งตัว บังเอิญลูกมีโอกาสไปวัดท่าซุงเมื่อคราวเป่ายันกรอบเพชร เช่าน้ำมนต์น้ำมันมนต์หลวงปู่ปานที่วัดมาขวดหนึ่ง แล้วก็ลองแกล้งอธิษฐานดูไม่ได้เอาจริงนะนี่ลองแกล้ง
ถ้าความเท็จถ้าแกล้งเนี่ยเข้มแข็ง
<laughs> ว่าถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้เขากระดุกกระดิกได้ พอทาปุ๊บปรากฏได้ผลคือขณะนี้แกนั่งได้แล้ว
อ๋อ
พูดจาเป็นปกติ ทีนี้ต่อไปลูกจะเอาอีกขวดหนึ่งแต่เอาจริงๆ
ต้องแกล้งต้องแกล้งไม่จริงๆเบาไปต้องแกล้ง
อ๋อต้องแกล้งเหรอ
ถ้าแกล้งมันหนักกว่าจริงๆ
อ๋อ
แกล้งให้เดินได้ทำงานได้เป็นปกติ
อ๋อ
นะ ถ้าต่อไปเอาไม่ขวดแกล้งให้รวย แหม
อ๋อ
อีกขวดแกล้งให้ถูกหวยทุกงวด
อ๋อต้องแกล้งถึงจะได้ผลนะ
ต้องแกล้งมันแรงกว่า
อ๋อ
ถ้าเอาจะธรรมดาธรรมดาจริงๆมันเบาๆต้องอนุโลมนะ
ครับ ครับครับ
เกรงจะชอกช้ำถ้าแกล้งไม่กลัวช้ำมีความเข้มแข็ง
ครับ แกก็บอกว่า นี่นี่แกไปเล่าให้ฟังนะบอกว่าหมดไปเป็นหมื่นๆแหมสู้น้ำมันขวดเดียวสิบบาทยี่สิบบาทก็ไม่ได้ได้ผลที่น่าพอใจ
ความจริงจ่ายไม่ครบนะน้ำมันก็แพงกว่านั้นนะ
นั่นแน่ เอ๊ะเอ๊ะทำไมไม่มีมีมีค่าอะไรครูเคยเหรอ
อ่าไม่ใช่ถ้าหายราคาแพง
อ๋อ
ถ้าไม่หายก็เฉยๆไว้เดี๋ยวพี่ด่าเอา
ครับ ครับ แล้วก็ หลังจากหมายตอนนี้ก็ดีหลังจากเป่ายันหลวงพ่อมาก็เอาลูกสาวไปด้วยก็ปรากฏว่าลูกสาวไอ้นี่นั่งรถปิกอัพแล้วก็ไปสวัสดีกับสิบล้อ
อ่า อ่า อ่า
ทุกคนมาก็บอกว่าเละตุ้มเป๊ะมันรถเละหมดเลยปรากฏว่าลูกสาวนั่งยิ้มอยู่ในรถวันนี้ยังพาลูกสาวไปดูตัวเลยเขาไปซื้อยกทรงด้วยให้เชียร์เขาหน่อย
นั่นเลย อ๋อ อ๋อ อ๋อค่อยชั่ว มีหน้าเราเออต้องงั้นต้องพูดหลายๆรอบ
ครับครับนี่แค่ล็อกเก็ตอันเดียวนะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ถ้าหากว่าติดยังยกทรงสงสัยสิบล้อก็ไม่ไม่ยันเลยนะ
สิบล้อเห็นต้องเบนลงถนนไปเลย เพราะเกรงจะไปโรงพยาบาลเดียวกัน
โอ้บุลุง แม่อีจุดนี่ดีจริงๆทหารเห็นก็ตะเวะพลึบเลย ผมใจหายแล้วก็สงสัยเข้าพญาไทแน่ อ้าวครับนี่ก็เป็นเรื่องของน้ำมันมนนะ ลองแกล้งอธิษฐานดูนะถ้าไม่แน่ใจก็ไปปากซอยให้รถชนดูก่อนแล้วก็มาซื้อน้ำมันไปลองแกล้งแต่นะ
อย่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่างไงไงมาคุยก่อนสองสามวันนี้อย่าเพิ่งให้รถชนนะ
แนะนำ ครับครับได้ผลเป็นที่น่าพอใจอ้าวละได้ก็ผ่านไป กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงลูกได้อ่านหนังสือธรรมวิโมกข์ฉบับหนึ่งบอกว่านักปฏิบัติที่ปฏิบัติถึงได้พระโสดาบันแล้วไม่ต้องลุกขึ้นให้ตีตั๋วลวดเป็นพระอรหันต์ไปในที่นั่งนั้นๆได้เลย ลูก เอ๊ะอะไร
เฮ้ ทำไม
ขัดคอขัดคอ
น่าก็จะพูดผิดแล้ว
ลูกอยากให้หลวงพ่ออธิบายพร้อมทั้งแสดงวิธีปฏิบัติเรื่องนี้พอเป็นไตเติ้ลให้ลูกหลานชมสักครั้งเถิดเจ้าค่ะเออมีไตเติ้ลมีไตเติ้ล
มีไตเติ้ลเลยนะ ไอ้ไตเติ้ลแปลว่ายังไงไตไม่ดียังไง
ไอ้ <laughs> มันน่าจะเป็นไตเต้นคือไตเต้น
ไม่ใช่สงสัยจะเป็นไตแข็ง
โอ
ไตเต้นไตเติ้ลไตเต้นเอางี้แล้วกันที่พูดอย่างนั้นนะนะ
้ ครับครับ นั่ง
พูดตามวิสุทธิมรรคท่าน
ครับ อ๋อ
พระพุทธโฆษาจารย์ที่รจนาวิสุทธิมรรคเป็นพระอรหันต์องค์นั้นนะท่านเขียนไว้
ครับ
ว่าถ้าบุคคลผู้ใดเจริญพระกรรมฐานในที่นั่งใดได้พระโสดาบัน
ครับ
ไม่ต้องลุกจากที่ทำไม่ถึงอรหันต์เลยและวิธีปฏิบัติจริงๆเขาปฏิบัติกันตามนี้นะถ้าถึงพระโสดาบันแล้วเขาไม่มุ่งเข้าสกิทาคาอนาคาเขาตีตั๋วเข้าอรหันต์ไปเลย
ครับ อ๋อ
วิธีการตีตั๋วอรหันต์เป็นอย่างนี้พอถึงโสดาบันเสร็จให้จับอวิชชาตัวสุดท้าย พิจารณาตามความเป็นจริงว่ามนุษย์โลกทั้งโลกมันเต็มไปด้วยความทุกข์
ครับ
เทวโลกกับกับพรหมโลกมันมีความสุขจริงแต่สุขไม่นาน ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็กลับมาเกิดใหม่มีทุกใบฉะนั้นเราไม่ต้องการในที่นี้เราต้องการจุดเดียวคือนิพพานเท่านั้นแหละ
อ๋อ
แล้วอารมณ์มันก็จะทรงฌานนะทรงฌานมันก็จับกิเลสเอง
อ๋อ
เวลาปฏิบัติจริงก็ทำแบบนั้นกันนะ
แม่ ครับ
ถ้าตามแบบเราต้องว่ากันพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์นี่ตามแบบ
อ๋อ
ถ้าเราไม่พูดแบบนี้ก็หาว่านอกแบบซะอีก
ครับอ๋อ
ในเวลาปฏิบัติก็ต้องว่าอีกส่วนหนึ่งต่างหาก
อ๋ออ๋อภาคภาคภาคแบบกับภาคปฏิบัตินี่
ก็เหมือนกัน
อ้าว
เหมือนกันแต่ไม่เอาอย่างกัน
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ทีนี้มีพระจะออกโทรทัศน์มาสองวันในแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองก็บอกว่าปฏิบัติอย่างนี้จะได้ผล อะไรขวา หงาย ยก เอามาติดอก แล้วก็ยก <laughs> ทำเหมือนไอ้ปิ๊บปิ๊บปิ๊บจราจรเงี้ยนะ ท่านบอกว่าอย่างนี้นะของอาตมาเนี่ยไม่นานหรอกแค่สามปีก็พอรู้ผลสามปีนึงจะพอรู้ผลนะพ่อ มโนมยิทธิที่ช้าไปอะปุ๊บปั๊บได้ไปเลยของท่านสามปีพอจะรู้ผลเนี่ย
ผล
เขาเรียกว่าปฏิบัติวิปัสสนาจราจรนะ <laughs> เห็นท่านทำออกโทรทัศน์ขำดีแก่ๆแล้วทางภาคอีสานนะ <laughs> ก็เรียกว่านี่ก็แปลกดีเหมือนกัน
แบบนั้นจะเป็นแบบมหาสติปัฏฐาน วิทยาบท
อ๋อก็ก็ก็ไปไปได้เหมือนกันหลวงพ่อนะ
แต่ว่ายาวไป
อ๋อครับครับ
มหาสติปัฏฐานได้เพียงว่าจะยกเท้าย่างเท้าให้รู้อยู่ก้าวไปข้างหน้าและก้าวไปข้างหลังจะกินจะกลืน
อ๋อ
แต่ตอนกินนี่รู้กลืนไม่รู้มันรู้ไม่ทันนาที <laughs> มันลงก่อน
ครับครับ
พอปั๊บมันเลยเข้าไปเลย
อ๋อ
เอาแค่ให้รู้ตัวอยู่เสมอสัมปชัญญะใช่ไหม
ครับครับ
นั่น
เรื่อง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 กินเรื่องทานนี่ขอขอได้หลวงพ่อเพราะว่านักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเพื่อความหลุดพ้นในเวลากินเวลาทานนี่ท่านท่านทำยังไงครับพ่อ
ก็เวลาจะทานก็หยิบของให้เขา ใช่ไหมถ้าจะกินก็ใส่ปาก
โอ้
ก็ตกเอ้ย
มีอย่างงี้ด้วยนะ
ทานังบริการให้เจ้าค่ะ
โอ้โหอ้างบาลีเลยเลยเนี่ย
ต้องให้คนอื่นเขา ไม่ใช่ไม่เอาบาลีเอาที่ไหนอะนอกบาลีได้มาอะไร
ครับ ครับครับครับ
ก็จริงไม่มีอะไรเขาพร้อมแล้วน่ะ ถ้าได้แล้วไม่มีอะไรต้องระวังมันเป็นไปเองอัตโนมัติ
อ๋อ อ๋อ
อย่างตาเนี่ยกระพริบอยู่เสมอผงเยี่ยมมาเราไม่ทันรู้ใช่ไหมตาก็พริบแล้วข้อนี้ชั้นใด
ครับ
พระอริยเจ้าตามขั้นเหมือนกันท่านทำตามหน้าที่ของท่านจิตทำไปเอง
อ๋อ ครับครับอ๋อเป็นอัตโนมัติคอมพิวเตอร์ไปเลยอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพ เมื่อเดือนก่อนลูกไปถวายสังฆทานที่วัดแห่งหนึ่ง พอเสร็จแล้วเดินออกมาเด็กวัดมันพูดกันว่า แหมผงซักฟอกถ้ามีใครมาถวายได้สักกล่องนึงก็จะดี ลูกก็เลยบอกว่าเออเอาไปเอาที่พระสิเมื่อกลับมาถึงบ้านลูกก็นึกได้ว่าตอนที่ลูกถวายตั้งใจไปสังฆทานแล้วให้เด็กไปเอาจากพระเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วลูกไม่สบายใจเกรงว่าจะให้เด็กนั้นไปขอของสงฆ์มากลัวจะตกนรกเป็นอย่างยิ่งขอหลวงพ่อได้โปรดเมตตาให้ลูกอย่าตกนรกเลยเถิดเจ้าค่ะ
ก็ไม่ยากก็เอาไอ้กล่องมาถวายพระแทนนะเป็นการชำระหนี้ไม่ยาก
โอ้
ไปง่ายเรารู้ที่อยู่แล้วนะ
ครับครับครับ
รู้วัตถุแล้วไม่เป็นไร
อ๋อ โอ้นี่แค่นิดเดียวแค่นี้เองนะ
ก็ไม่นิดกล่อง
อ๋อ
ของเต็มกล่องนิดมาแหละ
ครับ ครับมาหาหลวงพ่อทีไรปัญหาไม่ค่อยมีเลยนะ กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง เอ่อลูกได้ยิน คนแก่ๆเขาพูดว่า ถ้าจะให้ได้บุญได้กุศลมากๆสมบูรณ์แบบนั้น จะต้องทำกับพระที่มีอวัยวะแข็งแรงและสมบูรณ์ เอาเลยสิถ้าไปถวายกับพระขาเป๋ปากเบี้ยวตีนตีนเก ตีนเกเขาบอกก็จะเอาได้อานิสงส์น้อยลูกก็มานึกถึงว่าเอ๊ะหลวงพ่อก็ไม่ค่อยดีป่วยๆอยู่เสมอ ไม่ทราบว่าบุญที่ลูกทำไปน่าจะสมบูรณ์แบบหรือเปล่าเจ้าคะ
นั่นน่ะสิ สมบูรณ์ทุกอย่าง
อ่ะ
ป่วยไข้ไม่สบายเหมือนฉันหมด
โอ้
เขาดูแต่เพียงว่าพระจิตสะอาดหรือไม่สะอาด
โอ
สะอาด้มากสะอาดน้อยแต่ถ้าถวายสังฆทานไม่ต้องเลือก
โอ้
เพราะถวายสังฆทานนี่ไม่ใช่พระที่รับมีสิทธิ์แต่ผู้เดียวทางสังฆทานนี่เขาถือตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาเลยนะ
ครับครับ
เอออย่างที่จะแวะที่ดอนเมือง
ครับครับ
เมื่อวานนี้นะ
อ๋อ
เวลาเขาถวายสังฆทาน เวลาเขาพอญาติโยมตั้งนะโม
ครับครับ
ก็มีเห็นพระมากในอากาศ ถ้ามีพระสององค์อยู่ข้างหน้าองค์ข้างหน้าสุดใกล้สุดคือพระสารีบุตร
เออ ครับผม
อีกองค์ต่อไปคือพระมหากัสสป
ครับ
ท่านถามว่าสังฆทานในผมมีส่วนไหม
นั่นแน่
แต่พระสารีบุตรพูดคำเดียวพระมหากัสสปพูดหลายคำว่าไงสังฆทานในผมมีส่วนไหม ทวงเอา ก็เลยบอกว่าสังฆทานมีส่วนตั้งแต่พระเจ้าลงมาเป็นประธานท่านยังไม่มีส่วนก็ตามใจเอ้ยสังฆทานผมได้แล้วไปแล้ว ไปเลย
อ๋
มีส่วนแววสังฆทานนี่เขาถือว่าตั้งได้ตั้งแต่พุทธเจ้าลงมาอานิสงส์เยอะมาก
โอ้ มันนึก
ไม่ใช่เฉพาะองค์ที่รับเนี่ยองค์ที่รับเป็นตัวแทนสงฆ์ถ้าถือว่าเป็นสมบัติแต่ส่วนตัวแล้วก็เสร็จเอวังกิน
อ๋อ เนี่ยไอ้ที่ไอ้ที่มีปัญหาเถียงกันมากก็คือว่า ถ้าสังฆทานจริงๆก็จะต้องอะไร อ่าต้องพระสี่ห้ารูปขึ้นไปจะต้องมีวิธีการอย่างนี้เขาบอกว่าเอ๊ะที่ซอยสายลมนี่เห็นเห็นหลวงพ่อรับอยู่องค์เดียวจะเป็นสังฆทานสมบูรณ์แบบหรือเปล่า
เจ้าสมบูรณ์ฉันคนเดียว
<laughs> ไม่ใช่ เอาอย่างหลวงพ่อเลยก็แล้ว
เขาถือว่าเป็นผู้แทนสงฆ์
อ๋อผู้แทนสงฆ์
อย่างเราถวายสังฆทานที่บ้านอย่างภัตตาหารใช่ไหม
ครับครับครับ
นิมนต์พระไปเอาไปหลายองค์ที่เราไม่พอ
ครับ
หรืออาหารไม่พอก็ไปองค์เดียวแต่ว่าส่งอาหารกับพระเข้ามาที่วัดมาฉันร่วมกันต้องเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ ครับครับ อ่าพูดถึงเรื่องนี้ก็ พูดถึงเรื่องภาษาลิบุตรพอดีเลย
อ่าฮะ
อ่า คนเขาต่อว่าว่าแผ่นอะไรที่เป็นเงินเงินน่ะที่มีที่ที่ที่ทำอ่ะ
อ่า อ่า
บางคนคงจะรู้แต่ว่าปรากฏว่าหมดไปแล้วเขาอยากจะให้ลง
ไม่หมด
นะ
ยันทองเขามีนี่ออกออกมาสามสิบบาทได้ผลได้ผลเท่ากัน
อ๋อก็แผ่นสี่เหลี่ยมเป็นเงินกับกับที่เป็น
นั่นนะได้ผลเท่ากันทำด้วยกัน
รูป อ๋อ
อุตส่าห์ให้เสียสตังค์น้อยแล้วนะ
ครับ
ไอ้ที่เป็นเงินน่ะพันเอกสถาพรเขาทำมาให้นิดหน่อยตนเอง
อ๋อ
ไม่ใช่ฉันทำขึ้นมาฉันทำไม่ไหวทุนไม่มี
ครับครับครับ
นอหอนอสอีไม่โทมีอยู่
อะไรอะไรนะ
หอนอสอีไม่โท
โอ้ ศัพท์สมัยใหม่เลยนะ <laughs> อะไรนี่คงคลังงั้นเหรอ
เออคุณวิชัย
อ๋อ
อ้าวนี่อะไรประพัดเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เจอหน้ากันนี่คงคลังมันก็มีอยู่
ครับครับนั่นนั่นนั่นสิ
ไอ้เดี๋ยวนี้ที่ว่าเลิกอ้าวนี่ค่าเทปเปล่านะ
ครับ
เขาซื้อเขาเป็นผู้แทนนะ นี่เขาไม่ได้ตังค์หนังสือมันเหนื่อยเป็นคนเหนื่อยเปล่าเดินไปเดินมาถ้าไม่พอออกเอง เทปเปล่า
ครับครับ
เทปบันทึกอ้าวว่าต่อไป
เออครับ เอ่อหลวงพ่อเจ้าขา แหวนพระเจ้าจักรพรรดิที่จะทำรุ่นต่อไปของวัดท่าซุงหลวงพ่อจะสลักชื่อ พระราชสุธรรมยานหรือเอ้าไม่ใช่พระเออพรหมเหรอแหม
เอาละ
ทำนี่พรหมนะหลวงพ่อจะเอาอะไรน้ำใหม่นี่จะลงไปหรือเปล่าหรือจะเอาน้ำเก่าไง
ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้คนทำก็เลย
โอ้
อ๋อแต่คนทำก็อาจจะเอาชื่อใหม่ถ้าทำใหม่นะ
ครับครับครับ แต่แหมชื่อยศศักดิ์นี่เรียกยากนะถ้าบอกบอกพ่อฤาษีมันรู้กันทั่วโลกเลยนะ
ใช่ที
อ๋อ
แต่สีเฉยยังรู้ไม่รู้ไม่ทั่วถ้าลิงดำแล้ว
<laughs> ฮะครับทำไม ทำไมหลวงปู่จึงจึงมาเรียกอย่างนี้นะแหมชื่อเพราะๆเยอะๆก็ไม่เรียกนะหลวงพ่อ
เอตอนนั้น กรมพระนครสวรรค์ท่านเสด็จไปที่นั่น
โอ้มีเรื่องครับครับครับ
นะ แล้วก็ท่านบอกว่าหลวงพ่อปานท่านอาจจะเผลอ บอกไอ้พระไปเรียกไอ้ลิงสามตัวมาที่
โอ้โห
ท่านจะใช้งานงานที่เราต้องทำใช่ไหม
โอ
พ้อไปถึงไปกราบกราบหลวงพ่อปานกรมพระนครสวรรค์ท่านบอกว่าหลวงพ่อครับนี่พระนะครับไม่ใช่ลิง
โอ้โห
ท่านบอกเฮ้ยชาตินี้มันเป็นคนเป็นพระชาติก่อนเป็นลิงข้านี่ <laughs> รอชาติก่อนหมดทางเทียนี่
เข้าใจแก้ปัญหานะ
ใช่ใจ
โอ้โห
ท่านติดปากท่านเลยนะ
ครับครับ ก็เป็นนั้นว่าเป็นเรื่องของหลวงปู่ปานกันแล้วกันนะคนอื่นไม่เกี่ยว อ่าหลวงพ่อเจ้าขา เออลูกมีความกลุ้มใจเป็นอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องลูกสะใภ้ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุไรลูกดีกับเขาทุกอย่าง ทั้งผัวของเขาคือลูกของฉัน อ๋อก็ถูกนะ ผัวของเขาคือลูกของฉัน
ก็ก็ถูกถูกลูกสะใภ้เนี่ย
เขาเขาละเอียดละออดีงั้นนะ
ใช่อันนี้ละเอียดดี
ผัวของเขาคือลูกของฉันฉันก็เลี้ยงมาแต่อ้อนแต่ออกเอาไปฉันก็ไม่ว่ามีหลานฉันก็เลี้ยงให้แต่มันร้ายกับฉันตลอดเวลาเลยเจ้าค่ะไม่ทราบว่าหลวงพ่อจะมีธรรมะบทไหนแบบไหนเพื่อเป็นการปลอบใจให้ลูกเพื่อไม่ทำบาปทำกรรมต่อไปนี่แกแค้นลูกสะใภ้แล้วตอนนี้
ค่อยๆ
แค้น
ค่อยๆว่าคาถาบทนี้นะ
โอ้หลวงพ่อเดี๋ยวช้าๆหน่อยครับพ่อ
โอ้ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจดจำง่าย
อ๋อไม่ไม่ไม่ยาวสัก
ช่างมันช่างมันช่างมัน
โอ้โห อ๋อช่างมันช่างมันนะ อ๋อ
ถือว่าเป็นกฎของกรรมกันแล้วกันนะ
ครับครับ
อันนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่นี่ฉันก็โดนเรื่อยๆเมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อสมัยหลวงพ่อเป็นสะใภ้ก็มีเจอปัญหา
ไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่
เมื่อสมัยฉันหาสะใภ้ให้แม่
อ๋อหาสะใภ้ให้ไหมอ๋อ
ไม่ใช่ถึงไม่ไม่จะเป็นเวลาเป็นพระนี่ก็เหมือนกัน
อ่ะอ่ะ
ถ้าจริงๆไม่ใช่ไอ้กฎที่กฎแบบนี้
เป็นพระหาสะใภ้เลย อ๋อกดอย่างนี้
เดี๋ยวเขาไม่เห็นความดีอันนี้เป็นธรรมดา แล้วก็ถือว่าเป็นกฎของกรรมของเขาไม่ใช่เราเราทำดีแล้ว
เออ ครับครับ
แต่ว่าเขาไม่ดีก็เป็นเรื่องของเขาไปความเร่าร้อนอยู่ที่เขาเราไม่รับ
อ๋อ
แต่ใหม่ๆมันก็รับนิดหน่อยนะ
ครับครับครับ
ต่อต่อไปมันก็ชิน
อ๋อโอ้แสดงว่าลูกสะใภ้กับ กับแม่ผัวไม่ถูกกันนี่เกี่ยวกับกฎแห่งกรรมเหมือนกันนะ
ใช่เป็นกฎของกรรม
โอ้ต่อไปผมไม่แต่งงานดีกว่า
ใช่ไม่อย่าไปแต่งเลย
ครับ
ขโมยเข้าไปเลย
<laughs> อย่างนี้สบายดีนะ อ่าเอาละครับเหลือเวลาอีกนาทีหนึ่ง นะนาทีหนึ่งเดี๋ยวก็ขอขอประกาศนิดเดียวครับว่า อ่า นี่เขาตรุษจีนกันวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ แหมเสียดายหลวงพ่อ
ไม่เลย
เอ๊ะแต่องค์แต๊เอียนี่จะเอาไปแตะเดือนหน้าได้เปล่าเดือนนี้มันยังไม่ทัน
แล้วก็ได้ได้ได้
โอ้โอ้ได้เหรอครับ
ได้ได้ได้คิดเป็นดอกเบี้ย
อ๋อ วันที่ยี่สิบเจ็ดเอาเอาเอาได้
ร้อยละเท่าไรว่าไปเป็นวันๆ
ครับครับ
อะไรนะเราช้าเอาจะ
อ่าไปนานว่าเรื่องแตะเอียไม่มีปัญหานะเอาไปไปไปต่อกันนะเดือนหน้าได้นะ
เอาจ้ะอะไรได้เลยจ้ะ
อ่ากุมภาพันธ์เดือนหน้าหลวงพ่อมาศุกร์สาม อ่าเรียกศุกร์ที่สองเสาร์ที่สามอาทิตย์ที่สี่แล้วก็จันทร์ที่ห้า
เอารวยรวยลูกเอ้ยเอา
อ่านี่ก็
รวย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 ลูกจ้ะเออ
เอ่อส่วนเรื่อง
รวยมากมากเออ
วัดโพเมืองปักนี่ต้องขออภัยนะเขาเจ้าหน้าที่ตรงโน้นเขาเขาเขาไหว้เขวไปนิดนึงนะ
จ้ะ ทำไมเลย
ตกลงอย่างนี้นะ เราไปวันเสาร์ที่ยี่สิบนะ
ใช่ไปวันเสาร์
ครับครับ
แล้วก็ฉันกลับวันจันทร์
ครับ
คนที่ตามไปก็กลับวันศุกร์
ครับฮะเฮ้ยหลวงพ่อ
ทำไม
อะไร
กลับไปจากกรุงเทพไปถึงนครราชสีมา
อ๋อ
อ๋อ
ครับงานนี้ก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุก็ตกลงว่าถ้าจะไปก็จองตั๋วได้ที่เคาน์เตอร์นะ เขาบอกว่าถ้าเราออกหกโมงเช้าได้จะดีมากเพราะว่าไปถึงนั่นจะได้ทันเพล หกโมงเช้านะจะดีมาก
มันจะได้ทุนไปเวลาหนึ่ง
ครับครับฮะ อ๋อ
ทุนไปอ่า การเดินทางต้องมีแผนวางแผนให้เรียบร้อย
ครับ ครับครับครับ
แต่ถึงไงไงก็ต้องเขาต้องเก็บไว้ให้ไม่เป็นไรหรอก
ครับครับ วัดนี้น่าสนับสนุนมากเพราะว่าจงรักภักดีวัดท่าซุงมาโดยตลอดจึงได้นามปากกาว่าคณะปลาโพเมืองปัก
เออจ้ะ
ทั้งการเงินการงานทุกอย่างบำรุงวัดท่าซุง งานนี้ก็ถ้าไปแล้วจะรวยใหญ่เพราะว่างานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ก็กราบเรียนให้ทราบไว้
ไปวันที่ยี่สิบ
ครับ
หวยออกวันที่เท่าไหร่
ออมสินออกวันที่ยี่สิบแต่ว่ารัฐบาลต้องไปออก ที่อ๋อที่ผมออกแล้วไม่ใช่
อ่ารวยรวยจ้าโชคดีนะ
แหมเสียดายไม่ ไม่ทันท่านนะ
ฮะทันไหม
ออกหวยออกวันที่สิบหก
อ๋อสิบหกเดือนข้างหน้าใช่ไหม
ครับครับ
โอ้ยถูกหวยแง่แง่ ถ้าเล่นไม่ผิดเลยรวยจ้า
อ๋อ ครับครับ อ๋องี้ถูกแล้วก็ไปนะฮะ
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าจะให้ดีจองตั๋วจ่ายตั๋วก่อนดีกว่านะ
อ่ารวยรวย รวยรวยลูกเอ้ยโชคดีมีสุขนะจ๊ะ
อ๋อ อ่า แล้วก็
รวยรวยนะก็มีความสุขสมหวังทุกอย่างเลย
อ่าถ้าสังฆทานมีก็ถวายได้เลยนะ อ่ารับแบบสบายไม่มีอะไร
เอารวยนะจ๊ะ เออรวยรวยลูกโชคดีมีสุขนะจ๊ะ
ยังยัง
นี่ก็มีความสุขสมหวังทุกอย่างรวยมากๆเลยจ้ะ
ครับ